สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้มี ซองมาแนะนำมารีวิวให้ดูครับตัวนี้ ปากซอง คือติดตั้งง่ายมากนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ นี่จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้ประมาณ เขาเขียนว่าอะไร10 เซนนะ นี้ก็เขียนว่า10 mm ก็คือประมาณ10 มิลนะครับ ตัวนี้4 มิล เดี๋ยวมาลองติดตั้งกันเลยครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับตัวนี้แค่ขันน็อตตัวที่จับแป้นของเราเนี่ยออกมาก่อน นะครับ ผมจะลองซองเล็กก่อนนะครับ <coughs> มีเล็กกับใหญ่ใช่ไหมครับ เอานี้เข้าไปในนี้นะ สังเกตดูปลายปากซองนะครับกับตีนผีกับเหลี่ยม ตัวนี้วิธีตั้งก็คือแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่จะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นก็ขันน็อตล็อกไว้เลยครับตัวนี้ครับ ถ้ามันใหญ่มันเล็กเราก็ ปรับขยับได้ครับตัวนี้ขยับซ้ายขวาได้ตัวนี้ เราต้องลองผ้าเศษผ้าก่อน ลำดับแรก เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองตัวเล็กก่อนนะครับ จะลองผ้าแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันครับ ดันผ้าเข้าไปก่อนแบบนี้ครับ สำหรับม้วนริมครับริมที่ว่าไม่ใช่ม้วนชายนะครับ ตัวนี้ ริมผ้าเฉยๆเป็นแบบ ผ้าปูที่นอนแบบนี้ผ้าม่านแบบนี้ครับหรือว่าจะไปกุ้นแบบไหนก็ได้ แต่ถ้าจะเป็นเสื้อม้วนริมเสื้อมันต้องได้ พับแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยม้วนได้ไหมครับตัวนี้มันจะดึงออกมาไม่ได้มันไม่เหมือนกับซอง ม้วนชาย แต่ถ้าจะม้วนริม ผ้าทั่วไปก็โอเคเลยครับ แบบนี้แบบ เราไม่ต้องไป พับแบบนี้ให้มันยุ่งยากครับ แบบนี้ต้องเย็บไปแล้วก็ พับไปแบบนี้ เห็นไหมครับ มันช้ามีซองแบบนี้มาก็คือง่ายสะดวก เดี๋ยวผมจะมาลองผ้าตัวนี้ดู
สวยเนาะ
ตัวนี้4 มิล เดี๋ยวผมจะตัดออกมาวัดให้พี่ๆดูก่อน จะมีมิลอยู่ตรงนี้ ประมาณเนี่ย4 มิลถึง5 มิลครับ ปากซองตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ผ้าไม่เหมือนกันตัวนี้จะเป็นมีผมจะต่อตะเข็บไว้ด้วย ผ้าไม่เหมือนกันตัวนี้มันจะ ถ้าตั้งผ้าตัวนี้มันก็ต้อง ตั้งใหม่อีกทีนึง
เป็นทางตรง
ผ้าไม่เหมือนกัน ลองผ้าอีกแบบ นี้เป็นผ้าดีนินตัวนี้ ใช่หรือเปล่าที่เขาทำเสื้อคอจีนกันนะ ประมาณนี้ครับตัวเล็ก ขึ้นไปเก็บได้ ต้องปรับประมาณตีนผีอะไรด้วยถ้ามันหนีบผ้าแบบนี้แสดงว่าตีนผีมันหนัก เห็นไหมครับ มันหนักมันแน่นเกินไปมันเป็นแบบนี้ก็ต้องหมุนตีนผี เสาตีนผีให้มันเบา <coughs> วันนี้ทีนี้จะมารีวิว ตัวใหญ่นะครับ ลองตัวใหญ่ดู วิธีเปลี่ยนง่ายๆมากครับตัวนี้โอ้นี่ใหญ่จัง ซึ่งผมก็เคยทำ เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยเอามารีวิวให้พี่ๆดูเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจ ไปใช้กับงานแต่ละงานของพี่ๆ นี่มันใหญ่ไปไหมเนี่ย ลองดูครับผมก็เคยเอามาทำครั้งแรกเหมือนกันเห็นว่ามัน ง่ายดี แตกนิดนึง ต้องระวังเวลา ประคองผ้า ถ้ามัน ขึ้นมาแบบนี้มันก็จะแตกแบบนี้ นี่เพิ่งจะทำครั้งแรกแต่ครั้งต่อไปก็คงจะสวย ลองอีกชิ้นหนึ่ง
ผ้าขวางง่ายกว่า
ผ้าขวางมัน นี่เขาเรียกว่าผ้าขวาง
ผ้าขวาง
แต่ถ้า เสียงเส้นขึ้นไปแบบนี้ก็คือผ้าตรง มันมีเส้นผ้าอยู่ แต่ถ้าเราม้วนเราก็ต้องม้วนผ้าขวางอยู่แล้ว
ที่สองนี่ง่ายขึ้น
ง่ายกว่าเดิม มาลองดูว่า เขาจะใหญ่จะเล็กแค่ไหน สวยอยู่นะครับ ตัวนี้จะตกอยู่ประมาณ9 มิล 9 มิลเกือบเซนนะครับ
เกือบ10นั่นแหละเนาะที่เขาบอกว่า10
เกือบ 10 ถ้าวัดด้านนี้ก็จะได้ประมาณ10นั่นแหละนี่ ถ้าเอาเหลี่ยมนี้ด้วย ก็10ถ้าเอาเส้นได้นับเส้นได้ไปก็คือ9 มิล อย่างนี้ครับ
แล้วมันปรับได้ไหมเนี่ยมันปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ไหม
มันปรับ ตัวใหญ่นี่จะเป็นแบบนี้ ตัวใหญ่นี่ขยับไปถ้าใช้ตีนผีมันแบบ
แบบตีนผีใหญ่
ตีนผีใหญ่ตัวนี้เป็นตีนผีธรรมดาที่เราเย็บงานทั่วไป ถ้าตัวเล็กนี่มันจะหัวเล็กมันก็ขยับได้ใช่ไหมเนี่ยใหญ่เล็ก ง่ายครับพี่ๆเพื่อนพี่ท่านไหนสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่า เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้ ใต้คลิปนะครับ <coughs> เข้าไปดูไปรับชมกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้เห็นคลิป ใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ